สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องโชคบรรลุฟาร์ม Channel นะคะ วันนี้มาดูเจ้านิวเยียนะคะ เพิ่งออกวันที่ 1 มกราคมนะคะ เป็นลูกของฮุตตัน 999/1 นะคะ แข็งแรงมากนะคะ นี่แม่ของเขา เป็นตัวเมียนะคะ อันนี้เพิ่งสุนเขาไปเมื่อเช้านะคะ ใช้ครีมสุนเขาในการสุนเขานะคะ ตัวนี้คลอดออกมาแม่ของเขาค่อนข้างที่จะมี ปัญหาในเรื่องของ รกไม่ออกนะคะ รกค้าง แต่ตอนนี้ก็ เมื่อวาน ก็ล้วงออกแล้วนะคะ แล้วก็ให้หมอฉีดยาแก้อักเสบให้นะคะ แล้วก็ฉีดยาเพิ่มน้ำนมนะคะ เพราะว่าปัญหารกค้าง นะคะ มันถ้าเกิดมันออกไม่หมดนะคะ มันจะส่งผลเสีย ต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะเป็นผลเสียต่อนม ที่มีต่อลูกวัวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เขาเดินมาแล้วนะคะ ดูสวดทรงองค์เอวนะคะ ทายาทฮุตตัน 999/1ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราที่กับที่มนค่ะเป็นช่องทางของเธอนำเจอโควิดนะคะ วังน้ำพองนะคะคนขี่หลังควายให้พี่น้องฟังแล้ว
ท้องอาจจะลายๆนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวแม่เขาเองก็ลายค่ะ
นะคะนะคะพี่น้องฟังพี่น้องฟัง FM 101.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ มาเข้าร้อยที่เฮาค่ะสัญญาณไปแล้วนะคะเป็นเขาเป็นเพื่อนของเรา อันพ่อใหญ่นำถือน้ำ
แม่เขานี่ค่อนข้างที่จะดุนะคะช่วงมีลูกแต่ถ้า
ฟังประจำทุกวันนะคะตอนนี้คงจะได้คุยกันในนี้นะพี่น้องสามารถที่ติดตามรับฟังได้นะคะ
ไม่ใช่ช่วงมีลูกก็
ทางเว็บไซต์ก็สามารถฟังได้นะคะเพราะว่าตอนนี้สัญญาณของเราจะ
จับได้ตามปกติอะค่ะ ประมาณเดือน 2เดือนก็หายแล้วค่ะ
อาจจะติดขัดขัดในจักหน่อยนึงนะคะพี่น้องแต่ก็ฟังได้อยู่ นะคะแต่ก่อนอาจจะชัดเจน เก่าแต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าสัญญาณน่าจะเนาะ ที่มันก็จะเห็นกับน้องพี่น้อง
อันนี้นอนแล้วค่ะ
นะคะงาม
ไปดูตอนนอน
พี่น้องมันก็เลยกลายเป็นว่าสัญญาณอาจจะบ่เต็มที่ พอเป็น เต็มหลายปานใดก็ให้พี่น้องเป็นมีใจฟังเพลงนั้นได้นะคะใจนะคะกดแชร์
นี่
เอา เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งพี่น้องก็ฝากพี่น้องนะคะสัญญาณระบบมันอาจจะ
ตัวนี้นะคะใช้ครีมสนเขาแบบที่ไม่ต้องเช็ดออกนะคะ
ที่ หลายปีมาแล้วพี่น้องคะในต่อไปอาจจะมีระบบในเรื่องแบบอย่างกับ ดิจิทัลประมาณนี้
นิวเยีย นิวเยีย
พี่น้องก็รับรองพี่น้อง
นิวเยีย
เตรียมใจเตรียมตัวนะคะพี่น้องเบิ่งตัวเลข
เขาค่อนข้างที่จะแสบนะคะ
นะคะที่ตอนนี้
ยังไม่ชินเท่าไหร่
นะคะเพราะว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองนะคะ
แม่ของเขานะคะ
บ่แล้วบ่เลิกนะพี่น้องควบคุมสิ่งต่างๆควบคุมบ่ได้บอกแต่ประชาชนระวังระวัง ที่นี่เป็นเพราะ นะคะเป็นอนุทิน